สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูรถ โดยสารคันหนึ่งนะครับ ที่ตัดบัญชีลงนะครับ เนื่องจากอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในเส้นทางสายใต้ นั่นคือรถโบกี้นั่งชั้นสาม แบบ เก้าสิบหก ที่นั่งนะครับ หมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ซึ่งคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ เพราะคันนี้ก็คือหนึ่งใน ยี่สิบหก คัน ของรถต้นแบบ จากประเทศญี่ปุ่นที่กลายเป็นต้นแบบให้กับรถโดยสารชั้นสาม ที่สร้างโดยโรงงานมักกะสันนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นต้องเท้าความกันไปเลยนะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ รถโดยสารคันนี้ ถูกพ่วงไปกับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหกแปด จากสถานีกันตังปลายทางสถานีกรุงเทพ นะครับ โดยพ่วงเป็นสองคันนับจากสองคันนับจากท้าย นะครับ แล้ววันนั้น ขบวนรถเร็วกันตังก็เกิดปัญหาก็คือหัวรถจักร เสียไม่สามารถทำขบวนต่อได้ และในขณะนั้นขบวน แปดหก รถด่วนหรือรถด่วนนครนะครับ วันนั้นทำขบวนโดยดีเซล สี่ห้าสี่ ก็วิ่งตามหลังกันมา ก็จะให้ สี่ห้าห้าสี่ ช่วยดัน ขบวนที่ หนึ่งหกแปด เข้าสถานีถัดไป แต่เนื่องด้วยความผิดพลาดบางประการนะครับ รถจักรมาด้วยความเร็วที่ค่อนข้างสูง จึงทำให้เกิดการชนเข้าไปทางด้านท้ายขบวนอย่างจัง จนทำให้เกิดความเสียหายขึ้นกับรถสองคัน นั่นก็คือบชสหนึ่งศูนย์ศูนย์หก คันนี้นะครับ ที่เห็นกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ และอีกคันหนึ่งก็คือบชสหนึ่งหนึ่งเก้าแปด นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพามาดูแค่บชสหนึ่งศูนย์ศูนย์หก นะครับ ก็คือคันที่สองนับจากท้ายที่โดนชนนะครับ เพราะบชสหนึ่งหนึ่งเก้าแปด นะครับ ก็จอดอยู่ในป่าฝั่งตรงข้ามนู้นเลยนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นผมเดินเข้าไปแล้ว แต่ว่ามันรกมากนะครับ จึงไม่สามารถพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะชมกันแค่พื้นที่ตรงนี้นะครับ ดูร่องรอยความเสียหายนี่ทีฮะนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ดูจากลักษณะนะครับ ก็พอเดาได้ว่าน่าจะเกิดการกระแทกอย่างรุนแรงนะครับ จนตัวรถตรงนี้นะครับ ฉีกและหักแตกออกนะครับ แตกโครงสร้างมีปัญหาหนักมากจนถึงโครงประธานนะครับ โครงประธานก็เกิดความเสียหายอย่างรุนแรง และไม่สามารถซ่อมกลับคืนมาได้จนตัดบัญชีไปตามระเบียบนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับสำหรับรถโดยสารคันนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะพาเพื่อนๆขึ้นมาชมข้างในสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เข้าทางไหนได้บ้างเนี่ย ดูท่าทางตรงนี้คงเข้าไม่ได้นะครับ ผมเดาว่าพื้นน่าจะค่อนข้างผุพอสมควรเลยนะครับ เพราะเนื่องจากจอดทิ้งตากแดดตากฝนมานานมากๆแล้ว นี่คือสภาพพื้นของรถนะครับ เมื่อเดินเข้ามาแล้ว อ่างล้างมือยังอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้าบางส่วน แล้วก็ระบบระบายน้ำระบบน้ำที่ใช้ในรถนะครับ บางส่วนก็ถูกถอดออกไป นี่คือสภาพภายในนะครับ นี่ครับ เห็นไฮไลท์ของรถคันนี้แล้วฮะ นี่คือ nameplate ของเขาฮะ Nameplate Japan Teikoku Car and Manufacturing Company ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับ คันนี้ผลิตในปี สองพันห้าร้อยเก้า คันนี้คือเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ คันแรกที่ผลิตโดยโรงงานนี้นะครับ อันนี้ตามตัวมาค่อนข้างนานเลยนะครับ เพิ่งจะเห็น nameplate ลักษณะนี้นะครับ นี่ก็คือบชสหนึ่งศูนย์ศูนย์หก นะครับ มาดูส่วนที่เป็นห้องโดยสารนะครับ ห้องโดยสารก็ ถือว่าค่อนข้างโทรมเลยนะครับ เพราะจอดตากแดดตากฝนมานาน ดูตรงนี้สิฮะ ตรงส่วนที่เป็นวัสดุกันความร้อนก็ พังทลายลงมา มีสภาพอย่างที่เห็นนี่นะครับ หลายส่วนก็ถือว่าค่อนข้างยัง ยังดีอยู่นะครับ แต่ว่า ตรงโครงประธานกับหลังโครงหลังคาเสียหายอย่างหนัก นะครับ นี่คือสภาพเบาะที่ยังเหลืออยู่ นะครับ ถือว่าน่าเสียดายนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมมาดูอีกซีกหนึ่งที่โดนตัดออกดีกว่านะครับ มาดูอีกซีกหนึ่งนะฮะ ซีกนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากมายนะครับ แต่ดูจากห้องน้ำนี่สิฮะ ตรงประตูทางเข้าห้องน้ำก็มีการบุบ เล็กน้อยนะครับ น่าจะเป็นการบุบตอนเกิดการกระแทก นะครับ ตรงนี้ก็มีการรื้ออุปกรณ์รื้อฝาข้างบางส่วนออกไปแล้วนะครับ สภาพก็เลยเป็นอย่างที่เห็น ตรงนี้ก็มี nameplate เหมือนกันนะ nameplate ก็เหมือนกันกับซีกที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ นี่คือ เหมือนจะเป็นเศษไม้ อะไรต่างๆที่ อยู่ในบริเวณนั้นนะครับ ดูจากตรงนี้ก็ถือว่าสภาพยังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับ เบาะนั่งเป็นแบบ สามสองนะครับ โอ้ยสะดุดนิดหน่อยนะครับ ดูจากหลอดไฟนะครับ หลอดไฟก็มีการใช้แบบฟลูออเรสเซนต์แล้วนะครับ แต่ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ แป้นกลมๆที่ปิดตายตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนอดีตตรงนี้เคยเป็นหลอดไฟแบบแบบกลมนะครับ หรือที่เราเรียกกันแบบภาษาอังกฤษว่า incandescent lamp นะครับ ซึ่งมีการยกเลิกใช้ในภายหลัง นะครับ ถือว่าสภาพค่อนข้างที่จะ ทรุดโทรมนะครับ นี่คือสภาพ โดยรวมนะครับ ก็ถือว่า เก่า โทรมแล้วก็ คงอาจคงเป็นเรื่องยากที่จะเอามันกลับมา ใช้งานใหม่อีกครั้ง นะครับ ก็ถือเป็นเรื่องน่าเศร้า มีเสียงนะฮะ เสียงคุณปู่ จี อี สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด มั้งครับน่าจะกำลังสับเปลี่ยนอยู่ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับที่พามาชมซาก รถโดยสาร รถโดยสารชั้นครูของรถไฟนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามสงสัย หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ สวัสดีครับ